อาคารอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีคำสาปอันน่าสะพรึงกลัวสถิตอยู่ ห้องชุดทั้งหมดที่ลงท้ายด้วยหมายเลขสี่ล้วน แต่เคยมีผู้คนจากไปอย่างเจ็บปวด แม้ว่าวิธีการตายของพวกเขาจะแตกต่างกัน แต่สาเหตุของการจากไปทั้งหมดล้วนมาจากเสียงรบกวนอันน่ากลัวในอาคารนี้ เสียงรบกวนนั้นยังคงอยู่ราวกับเสียงกัดฟันข้างหมอน แม้ว่าระดับเสียงจะเบาแต่ก็ทำให้ผู้ฟังรู้สึกอึดอัดอย่างยิ่ง ปัจจุบันมีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่ห้อง หกร้อยสี่ จูฮีถูกทรมานด้วยเสียงกัดฟันอย่างต่อเนื่องจนเกือบจะเป็นบ้า เธอซื้อฉนวนกันเสียงมาปิดเพดาน แม้กระทั่งเตรียมเครื่องวัดเสียงและติดตั้งกล้องเพื่อหาหลักฐาน เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว เสียงกัดฟันนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เรื่องแปลกยังไม่หยุดแค่นั้น ในขณะนั้นเสียงกริ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้น จูฮีรีบวิ่งไปรับสาย ทว่าในจังหวะนั้นกล้องวงจรปิดเหมือนมีใครบางคนกำลังควบคุม มันหันไปทางเธอโดยอัตโนมัติ จูฮีรับโทรศัพท์บ้าน แต่ปลายสายไม่มีใครตอบเธอ เสียงที่ส่งมามีเพียงเสียงแมวร้องปนกับเสียงเด็กร้องไห้ ในขณะนั้นเองหน้าจอโทรทัศน์ก็กระตุก โทรทัศน์หยุดอยู่ที่ใบหน้าบิดเบี้ยว จูฮีโกรธและปิดโทรทัศน์ และไฟก็กระพริบติดๆดับๆซ้ำๆ ข้างหลังผ้าม่านก็มีเงาดำปรากฏขึ้น แต่จูฮีไม่รู้เลยว่า เมื่อเธอถือกล้องเดินออกไป เสียงกัดฟันนั้นก็ดังขึ้นอีกข้างๆ และคืนนั้นก็เป็นคืนสุดท้ายที่ผู้คนได้เห็นจูฮี ไม่กี่วันต่อมาในโรงงานที่ส่งเสียงดัง พนักงานทุกคนต่างสวมหูฟังป้องกันเสียง แต่มีหญิงสาวเพียงคนเดียวที่ยังคงเฉยเมยราวกับไม่มีอะไรอยู่รอบตัว เธอคือจูยอง และเธอก็เป็นพี่สาวของจูฮี ก่อนหน้านั้นไม่นาน ในอุบัติเหตุที่น่าเศร้าสลด พ่อแม่ของจูยองเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ส่วนเธอก็สูญเสียการได้ยิน เมื่อกลับสู่ความเป็นจริง ตำรวจแจ้งให้จุยองทราบ ว่าน้องสาวของเธอหายตัวไปเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว จุยองรีบกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ที่กำลังจะถูกรื้อถอน ที่นั่นเป็นที่ที่พี่น้องสองคนเคยพึ่งพาอาศัยกัน มีกระดาษแผ่นหนึ่งแปะอยู่ที่ประตูห้อง ดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านมาบ่น เพราะมีเสียงดังมากเกินไป ภายในห้องชุดนั้นยุ่งเหยิงไม่ต่างอะไรกับรังหมู ทันใดนั้นความทรงจำก็ย้อนกลับเข้ามาในหัวของจุยอง ปีนั้นทั้งครอบครัวไปเที่ยวแต่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรง พ่อแม่เสียชีวิต จุยองสูญเสียการได้ยิน ส่วนจูฮีก็พิการขา สองพี่น้องใช้เงินรถกระซื้อห้องชุดนี้ สองพี่น้องพึ่งพาอาศัยกันเพื่อมีชีวิตรอด แต่จูฮีบ่นตลอดเวลาว่าเสียงดังระหว่างชั้นทำให้เธอนอนไม่หลับ อย่างไรก็ตามจูยองกลับคิดว่าน้องสาวแค่จงใจสร้างปัญหา และในการทะเลาะกันครั้งหนึ่ง จุยองโกรธและย้ายไปอยู่ที่หอพักของบริษัท เธอปล่อยให้จูฮีอยู่คนเดียว ตอนนี้เมื่อนึกย้อนกลับไป จุยองก็กดโทรศัพท์โทรหาน้องสาว แน่นอนว่าไม่มีใครรับสาย เพราะกระเป๋าถือของจูฮียังคงอยู่ในบ้าน ส่วนโทรศัพท์ข้างในก็ถูกปิดเครื่อง สำหรับคนหนุ่มสาวแล้วโทรศัพท์เปรียบเสมือนชีวิต นั่นพิสูจน์ให้เห็นว่าจูฮีน่าจะรอดน้อยมากและอันตรายมาก จุยองหันกลับไปเพื่อเก็บเสื้อผ้าสกปรก เพียงเสี้ยววินาทีต่อมาเธอก็เกือบตายด้วยความตกใจ เธอพบรอยเปื้อนบนพื้นเผยให้เห็นใบหน้าคนอย่างรางเลือน เสียงรบกวนรอบทิศทางดังขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงกริ่งประตูดังลั่น นอกระเบียงทางเดินที่มืดมิด ชายคนหนึ่งปรากฏตัวด้วยสีหน้ามืดมัว เขาบอกว่าตนเองอยู่ห้อง ห้าร้อยสี่ ชั้นล่าง เขาเตือนสองพี่น้องว่าอย่าส่งเสียงดังในเวลากลางคืนอีก เมื่อเขาเดินจากไป จุยองมองตามด้วยความกลัวเธอสังเกตเห็นว่าสุดทางเดินยังมีเงาของผู้หญิงที่น่ากลัวคนหนึ่งอยู่บรรยากาศในอาคารยิ่งหนาวเย็นลงเรื่อยๆเธอเปิดโทรศัพท์ของจูฮีขึ้นเธอพยายามใส่ตัวเลขทุกชนิดบนบัตรประชาชนแต่ก็ยังเปิดรหัสผ่านโทรศัพท์ไม่ได้วันรุ่งขึ้นจุยองลงไปที่ห้องรปภเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องสาวระบบเล่าเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นกับห้องหกร้อยสี่ให้จุยองฟังแต่รปภยังไม่ทันพูดจบประโยคมีผู้อยู่อาศัยใหม่มาบ่นเรื่องกลิ่นเหม็นที่น่ากลัวจากชั้นใต้ดินเมื่อประตูเหล็กถูกเปิดออกโดยรปภกลิ่นซากศพเน่าและขยะที่สะสมมานานสิบปีก็พุ่งตรงขึ้นมากอลิ่นเหม็นที่น่าสะพรึงกลัวทำให้พวกเขาเป็นลมทางการก็ปัดความรับผิดชอบบริษัททำความสะอาดก็เรียกราคาแพงหูฉี่ส่วนผู้อยู่อาศัยก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงด้วยเหตุนี้อาคารอพาร์ตเมนต์จึงกลายเป็นแหล่งสะสมขยะเช่นนี้ในจังหวะนั้นเองเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ปรากฏตัวเธอบอกว่าแหล่งสะสมขยะนั้นเกิดจากผู้เช่าเจ้าของและผู้เช่าก็แก้ปัญหาไม่ได้ทุกคนต่างได้รับแต่ความหงุดหงิดเพิ่มขึ้นเท่านั้นจุยองก็ไม่ได้สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับห้องหกร้อยสี่ด้วยเหตุนี้วันรุ่งขึ้นเธอจึงลาหยุดเธอจึงย้ายกลับไปที่ห้องหกร้อยสี่เพื่อค้นหาความลึกลับของเรื่องราวในตู้เสื้อผ้าของน้องสาวจุยองค้นพบของขวัญวันเกิดที่จูฮีเตรียมไว้ให้เธอนั่นคือเครื่องช่วยฟังใหม่ที่มีฟังก์ชันบันทึกเสียงพร้อมด้วยคำขอโทษที่จริงใจของจูฮีในไฟล์บันทึกเสียงเธอหวังว่าจูยองจะยกโทษให้หลังจากที่เธอหงุดหงิดเพราะเสียงรบกวนมาหลายวันเมื่อฟังจบจุยองก็ร้องไห้เธอตระหนักว่ารหัสผ่านโทรศัพท์ของจูฮีคือวันเกิดของเธอเมื่อโทรศัพท์ถูกเปิดออกไฟล์บันทึกเสียงจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นข้างในเต็มไปด้วยเสียงรบกวนที่แปลกประหลาดและเสียงจูฮีกรีดร้องอย่างสิ้นหวังมีเพียงไฟล์พิเศษไฟล์หนึ่งที่เสียงผู้หญิงบ่นพึมพำดังขึ้นแต่จุยองไม่เข้าใจว่าเธอกำลังพูดอะไรเสียงกรีดร้องดังขึ้นข้างหูจุยองอย่างกระทันหันเธอตื่นตระหนกอย่างยิ่งเธอพูดกับตัวเองว่าคงเป็นเพราะเธอเหนื่อยเกินไปจึงเกิดภาพหลอนจากนั้นเธอก็เข้าไปในห้องน้ำและเปิดน้ำร้อนเพื่อสงบสติอารมณ์เสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้นอีกครั้งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วจุยองถามอย่างระมัดระวังว่าข้างนอกคือใครข้างนอกตอบกลับมามันเรียกจุยองว่าพี่สาวอย่างต่อเนื่องเสียงของมันดังซ้ำไปซ้ำมาราวกับเครื่องเล่นจุยองรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเสียงที่อยู่ข้างนอกฟังดูไม่เหมือนมนุษย์เธอจึงมองออกไปทางช่องตาแมวดวงตาข้างหนึ่งทำให้จุยองใจหายวาบในจังหวะนั้นเองกีฮุนแฟนหนุ่มของจูฮีก็มาถึงเขาก็กำลังตามหาจูฮีอยู่เหมือนกันเพราะเขาคิดว่าจูฮีกำลังเล่นเกมหายตัวไปเพื่อบอกเลิกในขณะที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันโทรศัพท์ของจูฮีก็ดังขึ้นปรากฏว่าสายสุดท้ายของจูฮีก่อนที่จะหายตัวไปคือโทรหาสำนักงานเขตเมื่อถูกถามถึงเนื้อหาของการโทรเจ้าหน้าที่ที่นั่นตอบประมาณว่าห้องหกร้อยสี่เคยมีเจ้าของเป็นผู้หญิงเธอได้ยินเสียงแปลกๆเช่นกันสุดท้ายเธอทนไม่ไหวจึงจากโลกนี้ไปเมื่อคิดถึงการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผีทุกวันจุยองก็ขนลุกซู่เธอและกีฮุนกลับไปที่ห้องหก ร้อยสี่ พวกเขาเห็นกระดาษเตือนติดอยู่ที่ประตูเจ้าของห้องห้าร้อยสี่ได้เขียนคำสาปแช่งไว้เขาสาบานว่าจะไม่ปล่อยให้จุยองอยู่อย่างสงบถ้าห้องของเธอยังคงส่งเสียงดังรบกวนเขาจุยองกังวลจึงไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบคดีเธอกลัวว่าชีวิตของเธอจะตกอยู่ในอันตรายเจ้าหน้าที่ตำรวจยักไหล่และปลอบเธอว่าไม่ต้องกังวลตอนนี้เธอก็ยังไม่ตายถ้าเจ้าของห้องห้าร้อยสี่ฆ่าเธอจริงตำรวจจะจับเขามาชดใช้แน่นอนในช่วงที่จูฮีหายตัวไปกล้องวงจรปิดไม่ได้บันทึกภาพจูฮีออกจากอพาร์ตเมนต์นั่นหมายความว่าไม่ว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วเธอก็ยังอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ที่ใดที่หนึ่งกีฮุนพิมพ์ใบปลิวตามหาคนเสร็จขณะที่เขากำลังจะจากไปเจ้าของห้องห้าร้อยสี่ก็มาเคาะประตูอีกครั้งเมื่อเห็นว่ามีผู้ชายอยู่ในบ้านน้ำเสียงของเจ้าของห้องห้าร้อยสี่ก็อ่อนลงโชคดีที่สายตาที่เฉียบคมของกีฮุนสังเกตเห็นว่าเขากำลังซ่อนมีดทำครัวไว้ในมืออย่างลับๆถ้าไม่มีกีฮุนอยู่ที่นั่นจุยองคงจะหลุดพ้นจากสถานการณ์อันตรายนี้ได้ยากหลังจากนั้นจุยองก็เอาใบปลิวตามหาคนไปติดทั่วอพาร์ตเมนต์เธอเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งยองๆอยู่บนพื้นโดยบังเอิญสายตาของเด็กคนนั้นจ้องมองไปที่หน้าต่างชั้นใต้ดินเมื่อเธอเข้าไปใกล้เพื่อสอบถามเด็กชายคนนั้นก็ตกใจและวิ่งหนีไปโดยไม่พูดอะไรเลยรายละเอียดนี้เป็นเบาะแสที่สำคัญอย่างยิ่งจองอินเพื่อนบ้านชั้นบนเดินผ่านมาและรู้สึกซาบซึ้งมากเมื่อเห็นจุยองพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตามหาจูฮีอย่างไรก็ตามเธอก็แนะนำให้จุยองอย่าทำให้เรื่องใหญ่โตเกินไปถ้าสื่อรู้ข่าวการหายตัวไปการรื้อถอนพื้นที่นี้อาจถูกยกเลิกและผู้อยู่อาศัยทุกคนที่นี่กำลังรอคอยการรื้อถอนอพาร์ตเมนต์เพื่อจะมีบ้านใหม่จุยองไม่อยากให้อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ถูกรื้อถอนเมื่อเธอกลับมาเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากท่อน้ำเธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของจูฮีลูกกุญแจประตูดังแกรกอย่างกระทันหันประตูก็เปิดออกจูฮีที่มีผมยุ่งเหยิงก็ปรากฏตัวจุยองดีใจและโอบกอดน้องสาวของเธอแต่เมื่อเธอหันไปมองในห้องรับแขกเธอก็เห็นจูฮีกำลังห้อยอยู่กลางห้องด้วยความตกใจเธอรีบวิ่งไปกอดจูฮีปรากฏว่าทั้งหมดเป็นเพียงฝันร้ายของจุยองเมื่อเธอถอดเครื่องช่วยฟังออกห้องก็จมอยู่ในความเงียบทันทีแต่โทรศัพท์ก็สว่างวาบขึ้นอย่างกระทันหันซอฟต์แวร์เสียงแสดงข้อความว่ากำลังจดจำเสียงจุยองไม่แม้แต่จะกล้าหายใจแรงๆแต่โหมดจดจำเสียงก็แสดงชุดคำศัพท์พิสูจน์ว่ามีบางสิ่งกำลังกระซิบอยู่ในห้องจุยองหันกลับไปมองเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆปรากฏบนกระจกบานประตูระเบียงเอวของเธอเล็กผิดปกติแขนของเธอยาวเธอมีรูปลักษณ์ที่น่าขนลุกอย่างยิ่งเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่คนในเวลาเดียวกันที่หน้าประตูคนในห้องห้าร้อยสี่กำลังกดรหัสผ่านอย่างต่อเนื่องเขาต้องการพังเข้ามาทันทีทั้งด้านในด้านนอกล้วนแต่เป็นผีจุยองตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเธอค่อยๆจมดิ่งสู่ความสิ้นหวังเธอหยิบมีดทำครัวขึ้นมาอย่างตื่นตระหนกแต่เมื่อเธอมองออกไปที่ระเบียงเงาของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเจ้าของห้องห้าร้อยสี่กำลังเดินกลับห้องของเขาเขาก็ได้ยินเสียงจากชั้นบนอีกครั้งเขาคิดว่าจุยองเพิ่งจะออกไปข้างนอกดังนั้นเขารีบไล่ตามเธอขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดไม่คาดคิดว่าจุยองได้หายตัวไปแล้วเหลือไว้เพียงเงาร่างหนึ่งชายคนนั้นตกลงมาจากชั้นเจ็ดแน่นอนว่าจะไม่เหลือสภาพเดิมเจ้าของอพาร์ตเมนต์พยายามที่จะละเลยสัญญาณแปลกๆที่ผู้อยู่อาศัยแจ้งเสมอเธอบอกว่าพวกเขาดูหนังผีมากเกินไปจึงเกิดภาพหลอนเมื่อได้ยินเธอพูดเช่นนั้นจุยองจึงตัดสินใจไปที่ห้องแปด ร้อยสี่ ซึ่งเป็นห้องของจองอินเพื่อนบ้านมะที่เธอเพิ่งบังเอิญเจอเมื่อวันก่อนจองอินหยิบรูปถ่ายหมู่ใบหนึ่งขึ้นมาและชี้ไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งนั่นคือคุณนายคิมเจ้าของห้องเจ็ดร้อยสี่หลายปีก่อนคุณนายคิมเคยเป็นประธานคณะกรรมการจัดการตอนนั้นเธอมาเคาะประตูบ้านจองอินเธอต่อว่าที่ลูกของจองอินวิ่งเล่นเสียงดังเอะเสียงรบกวนนั้นทำให้เธอปวดหัวไปหมดถ้าลูกของจองอินยังส่งเสียงดังต่อไปคุณนายคิมจะไม่ต่อสัญญาเช่าบ้านให้จองอินอีกอย่างไรก็ตามด้วยความที่เธอไวต่อเสียงดังเกินไปคุณนายคิมจึงเอาตะหลิวมาเคาะเพดานห้องของจองอินซ้ำแล้วซ้ำเล่าใครจะคิดว่าเสียงของเธอจะไปรบกวนชายที่อยู่ห้องหกร้อยสี่สภาพจิตใจของเขาล้มเหลวอยู่แล้วเขาจึงเอาค้อนมาทุบคุณนายคิมหลายครั้งตอนนั้นคุณนายคิมสวมชุดสีแดงสดก่อนตายเธอยังทุบผนังอย่างแรงเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เพื่อนบ้านรอบๆคิดว่าเป็นแค่เสียงดังธรรมดาจึงไม่มีใครสนใจคุณนายคิมจึงตายอย่างสิ้นหวังพวกเขาลือกันว่าใครที่ตายแบบนี้จะมีแรงอาฆาตหนักมากยิ่งไปกว่านั้นคุณนายคิมยังสวมชุดสีแดงตอนตายผู้คนจึงเชื่อว่าคุณนายคิมได้กลายเป็นผีกลับมาแก้แค้นส่วนเรื่องราวของผู้ชายที่ห้องหกร้อยสี่หลังจากที่เขาฆ่าคนเขาก็หายสาบสูญไปจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวคราวกระดาษที่ติดอยู่บนประตูก็หายไปถูกแทนที่ด้วยกระดาษสีขาวแผ่นหนึ่งจุยองแกะมันออกเธอเกือบจะเป็นลมล้มลงตรงนั้นตัวอักษรสีแดงขนาดใหญ่สามตัวปรากฏขึ้นบนประตูจุยองรู้สึกโกรธมากจุยองมั่นใจว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์กำลังเล่นตลกในขณะนั้นเธอก็กำลังยืนอยู่บนเวทีเธอเรียกร้องให้ทุกคนสามัคคีร่วมมือกันเพื่อแก้ไขเรื่องการรื้อถอนอพาร์ตเมนต์และย้ายไปบ้านใหม่ให้เร็วที่สุดจุยองดึงไมโครโฟนออกและตะโกนใส่ทุกคนด้วยความโกรธอย่างเกรี้ยวกราดเธอไม่ยอมให้อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ถูกรื้อถอนเว้นแต่เธอจะหาน้องสาวของเธอพบเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็เดือดจัดเช่นกันทั้งสองคนรีบเข้าตะลุมบอนดึงผมกันเจ้าของอพาร์ตเมนต์ลงมือหนักมากเธอทำเครื่องช่วยฟังของจุยองหลุดออกมาโชคดีที่กีฮุนวิ่งมาทันเวลาและแยกทั้งสองออกจากกันครั้งนี้กีฮุนนำข้อมูลการสืบสวนเกี่ยวกับผู้ชายที่ห้องหกร้อยสี่มาด้วยหลังจากที่ผู้ชายคนนั้นทำร้ายคุณนายคิมที่ประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์กล้องวงจรปิดไม่เคยเห็นเขาออกจากอพาร์ตเมนต์เลยนั่นหมายความว่าเขายังคงซ่อนตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้และที่เดียวที่พอจะให้เขาซ่อนตัวได้คือชั้นใต้ดินที่เหม็นเน่าซึ่งเต็มไปด้วยขยะทั้งสองคนแอบลงไปที่ชั้นใต้ดินพวกเขาค้นพบประตูลับที่นำไปสู่ชั้นอื่นภายใต้แสงไฟฉายจุยองบังเอิญเห็นสมุดสเก็ตเล่มหนึ่งหน้าแรกคือภาพถ่ายครอบครัวสี่คนหน้าที่สองคือภาพครอบครัวไปปิกนิกตั้งแต่หน้าที่สามและสี่เป็นต้นไปคือที่เกิดเหตุรถชนมีผู้เสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บสองคนจุยองมองอย่างละเอียดเธอตระหนักว่านี่คือวัยเด็กของเธอเองแต่เพียงชั่วพริบตาสมุดสเก็ตก็กลายเป็นสีขาวราวกับไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นในเวลาเดียวกันนั้นกีฮุนก็มีการค้นพบอีกอย่างปรากฏว่าฆาตกรกำลังนอนหันหลังเข้ามุมนิ่งเงียบราวกับกำลังหลับจุยองไม่รู้ว่ากีฮุนถูกบางสิ่งเข้าสิงร่างแล้วเธอจึงยังคงเรียกกีฮุนให้รีบไปเร็วเข้าทันใดนั้นเครื่องช่วยฟังก็ส่งเสียงที่บาดแก้วหูจุยองยังไม่ทันได้ตอบสนองกีฮุนก็ผลักเธอลงกับพื้นโชคดีที่มีก้อนหินอยู่ข้างๆเธอจุยองหยิบมันขึ้นมาและทุบเข้าที่ศีรษะของกีฮุนอย่างแรงเธอหลุดพ้นจากกีฮุนได้ชั่วคราวเธอตะเกียกตะกายคลานไปยังหน้าต่างระบายอากาศเธอพยายามปีนออกไปแต่พื้นดินเต็มไปด้วยทรายขาของเธอก็ถูกกีฮุนจับไว้อย่างแน่นหนา เธอถูกดึงกลับเข้าไปข้างในในช่วงเวลาคับขันนั้นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันจุยองตื่นขึ้นมาในสำนักงานคณะกรรมการผู้อยู่อาศัยและเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ถือว่าจุยองเป็นศัตรูอีกต่อไปเหตุผลนั้นง่ายมากเพราะลูกชายของเธอก็หูหนวกเช่นกันวันก่อนเมื่อเธอเห็นเครื่องช่วยฟังของจุยองเธอจึงรู้สึกเห็นใจและสงสารจุยองจุยองขอบคุณเธอหลังจากนั้นเธอจึงถามว่าในอพาร์ตเมนต์ทั้งหมดนี้มีแค่เด็กสองคนเท่านั้นใช่ไหมหนึ่งคือลูกชายของเจ้าของอพาร์ตเมนต์สองคือลูกสาวของจองอินที่ห้องแปดร้อยสี่เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็เบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจเธอพูดว่าลูกสาวของจองอินหายตัวไปหลายปีก่อนในอุบัติเหตุจุยองจะเห็นเด็กคนนั้นได้อย่างไรในจังหวะนั้นเองลูกชายของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็วิ่งมาเขาถอดเครื่องช่วยฟังของจุยองออกหลังจากนั้นเขาก็แสดงออกด้วยภาษามือหลายชุดเขาต้องการเตือนเธอว่าเธอได้ยินสิ่งที่ไม่ควรได้ยินถ้าเธอยังฟังต่อไปเธอจะต้องตายคำเตือนที่เงียบนี้ทำให้จุยองเหงื่อแตกพลั่กด้วยความกลัวตำรวจแจ้งข่าวว่าพวกเขาพบกีฮุนในชั้นใต้ดินแล้วแต่ตอนนี้เขาเป็นเพียงร่างที่ไร้ลมหายใจจุยองไม่ยอมรับความจริงเธอมั่นใจว่าจูฮีน้องสาวของเธอยังคงติดอยู่ในซอกที่ลึกกว่าของชั้นใต้ดินเมื่อตำรวจถอนกำลังออกไปเธอเสี่ยงชีวิตคลานกลับเข้าไปทางหน้าต่างระบายอากาศอีกครั้งครั้งนี้เธอพบกล้องวิดีโอที่คุ้นเคยของน้องสาวเธอจริงๆเธอเชื่อมต่อมันเข้ากับโทรศัพท์เพื่อดูหลังจากดูจบจูยองก็ตกอยู่ในความเงียบงันนั่นคือวิดีโอที่น้องสาวของเธอแอบถ่ายสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของจองอินในห้องนั้นมีลำโพงกำลังขับสูงแปดตัวตั้งตรงอยู่ปรากฏว่าแหล่งกำเนิดเสียงรบกวนในอพาร์ตเมนต์ทั้งหลังล้วนเริ่มต้นจากบ้านหลังนี้ส่วนจองอินกำลังนั่งอยู่ในห้องนอนในห้องที่มืดมิดนั้นเธอมองไปยังความว่างเปล่าอย่างเงียบๆปากของเธอกำลังพึมพำถ้อยคำสาปแช่งเพื่อนบ้านข้างๆเธอกระซิบกับลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้วของเธอเธอหลงคิดไปเองว่าลูกสาวยังมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ความจริงสุดท้ายก็ถูกเปิดเผยปรากฏว่าน้องสาวของจุยองถูกจองอินลักพาตัวไปจุยองคลำทางไปตามแสงที่ริบหรี่ในที่สุดเธอก็พบว่าน้องสาวของเธอกำลังนอนฟุบอยู่ข้างกำแพงจูฮีหายใจรวยรินเกือบจะไม่มีแรงเปล่งเสียงจุยองสั่นเทาดึงน้องสาวออกจากสถานที่แห่งความตายนี้แต่เมื่อพวกเขาเดินมาถึงกลางทางเดินแคบๆพวกเขาก็ถูกจองอินขวางทางไว้จุยองสงสัยจึงถามจองอินว่าทำไมเธอถึงทำร้ายคนในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้จองอินไม่คิดที่จะปิดบังเธอเปิดเผยความจริงที่เลือดเย็นทั้งหมดปรากฏว่าเมื่อก่อนนี้เพราะลูกสาวของจองอินส่งเสียงดังจองอินจึงถูกคุณนายคิมตักเตือนเธอจึงกลัวถูกไล่ออกจากอพาร์ตเมนต์เธอไม่กล้าปล่อยให้ลูกสาวเล่นในบ้านเธอจึงจำต้องให้ลูกสาวเล่นอยู่ข้างนอกไม่คาดคิดว่าโศกนาฏกรรมก็ได้เกิดขึ้นลูกสาวของเธอถูกรถส่งของชนจนเสียชีวิตจองอินรู้สึกเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นความแค้นดังนั้นเมื่อเธอเห็นชายห้องหกร้อยสี่ทำร้ายคุณนายคิมบาดเจ็บสาหัสจองอินจึงถือโอกาสบุกเข้าไปในห้องเธอแทงคุณนายคิมเพิ่มอีกหลายแผลจนถึงแก่ชีวิตจองอินแก้แค้นได้สำเร็จแถมเธอยังโยนความผิดฐานฆาตกรรมทั้งหมดให้กับชายห้องหก ร้อยสี่ หลังจากนั้นจองอินก็หลอกเขาลงไปที่ชั้นใต้ดินต่อเธอทำร้ายเขาจากข้างหลังจากนั้นเธอก็ซ่อนศพของเขาไว้ใต้ดินจนถึงตอนนี้ค้อนในมือของจองอินห่างจากหน้าผากของจุยองเพียงไม่กี่นิ้วเธอเบิกตากว้างด้วยความกลัวอย่างที่สุดไม่ใช่เพราะเธอกลัวจองอินแต่เธอตัวสั่นกลัวผีที่แขวนลอยอยู่บนเพดานมันอยู่ด้านหลังของจองอินชุดสีแดงสดคุ้นตาผีตนนั้นคือวิญญาณอาฆาตของคุณนายคิมเธอตายอย่างสิ้นหวังเธอไม่ได้ทำร้ายจุยองเธอแค่ดึงจองอินเข้าไปในความมืดอย่างเย็นชาเสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชของจองอินดังก้องไปทั่วทางเดินสิ่งนี้ทำให้จุยองทำได้เพียงปิดหูเท่านั้นจุยองปลอบน้องสาวว่าอย่ากลัวและอย่าฟังอะไรทั้งนั้นการที่สองพี่น้องได้พบกันก็หมายความว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคนชั่วร้ายในที่สุดก็ได้ชดใช้กับการกระทำของตนอพาร์ตเมนต์ก็กลับสู่ความเงียบสงบเหมือนที่เคยเป็นหลายเดือนต่อมามีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวที่หน้าห้องหกร้อยสี่เธอเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในห้องเจ็ดร้อยสี่ดังนั้นวันนี้เธอจึงนำของขวัญมาทักทายเพื่อนบ้านด้วยตัวเองหญิงสาวถามจูยองว่าอยู่คนเดียวหรือจุยองตอบว่าเธออยู่กับน้องสาวของเธอแต่ข้างหลังเธอไม่มีใครอยู่เลยหญิงสาวคนนั้นดูงุนงงไปชั่วขณะก่อนที่เธอจะจากไปเธอบ่นกับจุยองเกี่ยวกับเสียงรบกวนที่มาจากห้องแปดร้อยสี่จุยองวางมือบนริมฝีปากเพื่อส่งสัญญาณให้หญิงสาวคนนั้นเงียบจุยองเตือนหญิงสาวคนนั้นว่าให้ระวังเพราะทุกคนที่นี่สามารถได้ยินเรื่องราวของกันและกันทั้งหมดนี้คือเนื้อหาทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่องนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจติดตามขอสวัสดีและพบกันใหม่